สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าแล่นล่างตัวเดียวว่าซั่นจ้า จากแนวทางของอาจารย์คมสูตรใหม่ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าแล่นล่างตัวเดียวจ้า งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าแล่น 9 ล่างเด้อว่าซั่น ออก 09 เนาะจ้า งวดนี้งวดแรกเด้อ ยายไพศรีมาลงให้เบิ่งเนาะจ้า เพิ่นว่าสูตรใหม่ของเพิ่นเนาะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่า 3 ล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า 3 อะไรเอ่ยว่าซั่นเนาะพี่น้อง ก็จวดจาดฟาดบึ้มลองเบิ่งจากแนวทางแล่นล่างตัวเดียวของอาจารย์คมเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดมัก 3 ก็จวดได้เนาะจ้า แต่ว่ายายไพศรีจัดไปแล้ว 03 กับ 37 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่ 10 หน่วยบนของ SKE เนาะจ้าพี่น้องจ้า SKE เพิ่นบอกว่า 10 หน่วยว่าซั่น งวดที่แล้วมาหลัก 10 เนาะจ้า ให้ 4 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดนี้มาได้ทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยเนาะจ้า 16 พฤษภา 1457 ว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้า บนตัวเดียวว่าซั่น ผู้ใดถามหาเลขวิ่งของแนวทางของนักรบอิสระเนาะจ้า เพิ่นว่างวดที่แล้วให้ 2 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ออก 642 16 พฤษภา ตัวเดียวข้างเทิง มาได้ทั้งหลัก 10 และหลักหน่วย คือเก้าว่าซั่น พี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า 4 9 สิมาติพี่น้องจ้า จวดจาดฟาดบึ้มเรื่องเนี้ยจ้าพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ยายไพศรีได้ 4 มาบนเนาะพี่น้องเนาะ 4 9 มาบ่จ้า ต่อไปเลยจ้า นี่เพิ่นบอกว่าสายวงในว่าซั่น แล่นข้างล่าง 3 รับประกันของแท้ 100% ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าข้างล่างวิ่ง 3 ข้างเทิงแล่น 5 ว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ จากแนวทางสายวงในให้วิ่งมาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเบิ่งสายทหารแล้วมาเบิ่งสายวงในพี่น้อง เพิ่นสิแม่นคือสายทหารบ่เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่แบ่งปันแนวทาง 16 พฤษภาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าผิดพลาดก็ขออภัยหลายๆ เด้อว่าซั่นพี่น้อง เลขตารางเพิ่นเนาะจ้ามี 3 7 8 4 เพิ่นเลยมาจับให้เนาะจ้า74 78 37 38ว่าซั่นจ้า3ตัว438 437และ837มักส่วนโตคันผิดพลาดก็ไปว่าซั่นพี่น้องจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดเหนือว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแอดเหนือเพิ่นจับมาให้แล้วเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานแอดเหนือแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าพี่น้อง34 35 39 49 59 89 45กับ73ว่าซั่นพิจารณาเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางตำไทย16พฤษภาวาสันเนาะจ้า16พฤษภาตำไทยเพิ่นบอกว่า92 93 95 80 89 83 23 3ตัวเพิ่น6 93 6 95 793และ795เพิ่นเน้นๆก็คือมี83กับ93ว่าสันจ้าจากแนวทางของตำไทยเนาะจ้ะ92 93และ95พี่น้องเพิ่นเฮ็ดดอกจันไว้คือตัวเน้นของเพิ่นเนาะจ้าแนวทางตำไทยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าแอดออทอสันจ้าพี่น้องจ้างวดนี้งวดแรกเยอะแยะไปสีไปเห็นก็เลยเอามาให้เบิ่งเพิ่นบอกว่าล่างตัวเดียวแคนๆว่าสันจ้าเพิ่นว่า59ว่าสันพี่น้องมากว่าคันมากกระจวดน้ำเพิ่นเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าตูนักคำนวณว่าสั่นคู่โตดข้างเทิงว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าคู่โต๊ดบน03กับ37ว่าสั่นพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางตูนักคำนวณว่าสั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้านี่แนวทางของแอดสวนเพิ่นบอกว่าแลนสูตร1กับสูตร2ว่าสั่นข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วเขา42ตรงๆเลยเนาะจ้าสูตร1กับสูตร2งวดนี้เพิ่นบอกว่า2 3 5สูตร1เนาะจ้า7 8 5ว่าสั่นลองเอาไปจับเบิงจ้าสูตร1กับสูตร2จากแนวทางของแอดสวนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดปู16พฤษภาฟันบนกับฟันล่างว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าฟันบน5ว่าสั่นแอดปูเพิ่นว่าเนาะ15 35 45ฟันล่างหาคือกันจ้าพี่น้อง50 54 59 3ตัว915 935และ945 945ทะเบียนรถยายไพศรีจ้าพี่น้องจ้าทะเบียนมอไซค์เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นไทยวางหันเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางและ ลันล่างว่าสั่นคือแลนล่างของ @KE เนาะจ้ะหัวที่แล้ว @KE เพิ่นบอกว่าเด่น0กับ3ว่าสั่นเนาะจ้ะเด่น0กับ3มาตัวใดตัวหนึ่งมา0เนาะจ้ะพี่น้องออก0เก่าหัวนี้เพิ่นบอกว่าเด่น7ล่อง4ว่าสั่นจ้ะพี่น้องเนาะเด่น7รอง4จากแนวทางแลนล่างของ @KE ผู้ใดติดตามแนวทางผลงานของ @KE แคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าแอดนี่สมบูรณ์ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า ตำไทยเด้อวันที่16พฤษภาว่าซั่น64 74 84 94 68 78 88และ98พี่น้องจ้า8คู่ว่าซั่นเนาะจ้าจวดจาดฟาดเบิ่มลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางเลขติดลางผู้ใดรอแนวทางเลขติดลางของอาจารย์ทองก่อนเนาะจ้าเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะจ้าพี่น้องเลขติดลางของอาจารย์ทองก่อนเนาะงวดที่แล้ว5901มา2ตัวเลยเนาะติดทั้ง2ตัว09เนาะจ้ะงวดนี้16พฤษภาเลขติดลางเพิ่น1567ว่าซั่น ลองเบิ่งพี่น้องจ้ามาดังใดอย่างหนึ่งละตัวหนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางเลขติดลางอาจารย์ทองก่อนเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้านี่แนวทางเลขติดทางเทิงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเลขติดบนว่าซั่นงวดที่แล้ว012ว่าซั่นจ้ามา2เนาะจ้าพี่น้องออก642งวดนี้567ว่าซั่นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางเลขติดลางติดบนอาจารย์ทองก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบน2ตัวมาตัววสันจากแนวทางของอาจารย์มังกรเมไลเนาะจ้ะ งวดที่แล้วอาจารย์มังกรเมไลบอกว่าเด่นบน2ตัวมาตัว6กับ7วสันจ้ะ มา6หลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้8กับ9มาตัวใดตัวหนึ่งวสันพี่น้องเก้าสิบ่มาอีหลีติจากข้างเทิง กะพิจารณาเป็นแนวทางผู้ใดใดตัวดีก็จวดจาดฟาดเบิ่มใส่เก่าได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ส่วนมากหลายๆอาจารย์เพิ่นก็สิว่า8ดับข้างเทิงเนาะจ้ะพี่น้องก็ ลองเบิ่งอย่างเก่าไว้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของนักรบอิสระ3โตเทิงเม็ดเดียวแขนๆว่าซั่น079ว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องจากแนวทาง3ตัวบนจุดเดียวแขนๆนักรบอิสระเนาะจ้ะ ต่อไปจ้านี่เป็นแนวทาง16พฤษภา65ล่างตรงๆเนื้อเมฆนีออนว่าซั่นอันนี้2ตัวล่างเด้อพี่น้องงวดที่แล้ว2ตัวเทิงมาก่อนอันนี้2ตัวล่างมาก่อนบาทเพิ่นก็ให้มามี65 69 89 85 25และ29เด่นสุดคือ69ก็29ว่าซั่นจ้าจากแนวทางเนื้อเมฆนีออนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เพิ่นบอกว่าหน่วยล่างแอสตังสู่2ว่าซั่นหลักหน่วยล่างเพิ่นเนาะจ้า7108มาตัวว่าซั่นจากแนวทางหลักหน่วยล่างสูตร2ของแอดสตางค์เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าสร้างนกมักคำนวณว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้ว2กับ3มาตัวว่าซั่นมา2เนาะพี่น้องมา2ข้างเทิงออก6 4 2ว่าซั่นงวดนี้เด่นว่าซั่นเพิ่นก็บ่บอกว่าบนว่าล่างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่า9กับ8มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าจากแนวทางของสร้างโนดมักคำนวณว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าโตเปิดว่าซั่นจากแนวทางของคุณเตยเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่า65ว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางเนาะจ้าโตเปิดมาแล้วว่าซั่นพี่น้อง65เด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า อันนี้คู่โต๊ดบน 16 พฤษภาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า คู่โต๊ดข้างเทิง ผู้ใดรอคู่โต๊ด 36 กับ 37 จวดจาดฟาดเบิ่ม แต่ยายไพศรีมีแล้วเนาะจ้ะ 37 ยัง 36 จ้ะพี่น้องจ้า ใส่ 37 มักเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าดาวบนฟ้าว่าซั่น เจาะสองตัวว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นคือมาหลายแท้ดาวบนฟ้า ซอยๆ กันแคปหน้าจอไว้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ จะได้รู้ว่าสูตรใดเพิ่นเข้าเนาะจ้า ดาวบนฟ้า 7 กับ 8 ว่าซั่นเนาะจ้า 78 79 75 77 88 89 85 และ 87 จากแนวทางดาวบนฟ้าเจาะสองตัวว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของรัชนก เพิ่นบอกว่าสูตรนี้ดั้งเดิมมาจากลาวเด้อว่าซั่น เห็นนักคำนวณเอาไปใช้หลายคน ส่วนมากเข้าหน่วยล่างมากๆ ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าเด่นล่าง 5 กับ 7 ชนกันอยู่ที่ 7 หาสูตรแล้วสงสัย 7 สิมาอีหลีว่าซั่น เพิ่นก็เลยได้ 7 มาหลัก 10 แล้วจ้าพี่น้อง ได้เลขเด่น 7 มาหลัก 10 แล้วเนาะจ้า เพิ่นก็เลยบอกว่าเอาหลักหน่วยมาให้ว่าซั่น หลักหน่วยล่างว่าซั่นจ้าพี่น้อง หลักหน่วยตัวสีแดงๆ เนาะพี่น้อง งวดที่แล้ว 024 บ่ได้มาหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ มา 0 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นให้มาจ้าพี่น้องจ้า หลักหน่วยล่างว่าซั่น 802 ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า จากแนวทางของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ หลักหน่วยล่างว่าซั่น เพิ่นจับคู่มาให้ จักแม่นงวดใดก็ขอโทษขออภัยคันบ่แม่นงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางดับล่างของเจ้าสัวพันล้านเนาะจ้า ดับล่างเจ้าสัวพันล้าน เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วดับ 4 เอาอยู่เด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ งวดนี้ดับ 1 ล่างว่าซั่น จากแนวทางเจ้าสัวพันล้านเนาะจ้า ดับ 1 ล่างเนาะพี่น้องเนาะ กะผู้ใดมัก 1 กะจวดได้เนาะจ้า ผู้ใดบ่มัก 1 กะเก็บไว้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นชุดประหยัดเงินดับล่างว่าซั่นเนาะจ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง กะขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนเนาะจ้า วาจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า